เห็ดเดือน 11 จั่งใด๋มันสิมางามคักแท้ ออกปานเห็ดหน้าฝนนะโลด จุดนี้นี่สาวน้อยว่าแม่นได้ห้าดอกแล้วติครับ หกดอกแล้วติปีนี้
เออ
ออกใกล้ๆ กันนี่ล่ะ
หม่องนี้มันออกหลายเด้ ปกติบ่ออกหลายแฮงปานนี้เด้ นี่แม่น อันนี้สาวน้อยขุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านี่แหละ ตัวเห็ดนางดินนี่แหละ หม่องเฮาเอานี่แหละ <laughs> เห็ดนางดิน
เห็ดนางดิน
เอ้ย มึงขาเพิ่น
เบิ่งขาพี่น้องเอ้ย แต่มันบ่สมดอก
เอ้ย ความงามเนาะพี่น้องเอ้ย งามมาก งามเหลือ
เบิ่ง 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 เบิ่งกันเอาพี่น้อง เอ้ย มันบ่มีที่ติแล้วครับ จั่งซี้ จั่งได้งามคักงามแน่แต่เห็ด เออ เห็ดเดือน 11 ว่าซั่นว่า งึดหลาย เบิ่งหน้าหมวก พี่น้องเอ้ย เอ้ย
แทงใหม่ๆ เนาะ
สุดยอดเลย
มันดอกแบบนี้หวานหวานเลยจ้ะพี่น้อง เอาไปแกง
นี่ ปาดเห็ดแม่ เอาครับผม คันหมานดีก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม